น้ำยา น้ำยาขนมจีนเด้อมื้อนี้ สีบ่ได้ปรุงแต่งนะคะ ขมิ้นล้วนๆนะคะ นี่คือ ผักเขากินของข่อยล่ะค่ะนะคะ นี่คือขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักทั้งหลายนะคะ ผักยกสวนคือเก่าเนาะ มามามา มาเอาน้ำยาใส่สักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กินพร้อมกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสูตรก่อนสูตรก่อน เดี๋ยวมันสิหก อืม เอ้ยนะ พอจังสีเลยตักแบบเด้งๆ เอาลูกชิ้นว่างหนาเลยนะคะ เปอะไปเลย ไก่เด้อจ้ะ น้ำยาไก่นะคะ น้ำยาไก่ครึ่งกะทิครึ่งอ่าครึ่งปลาเด้อจ้ะนะคะ สิบอกว่าไก่ปลามันก็บ่แม่นเนาะค่ะ มันเป็นน้ำยานั่นเองนะคะ เบิ่งเบิ่งหมู่เจ้า มื้อนี้บ่เน้นความเผ็ดนะคะ แต่สีสันนี่เด็ดขาดนะ ไม่เน้นความเผ็ดแต่สีสันเด็ดขาด มันคืออีหยังน้อบาดเนาะว่าสิถามอีกนะคะ ราดลงไป น้ำยาไก่นี่สิเป็นคือ ถ้าเราใส่กะทิพร้อมนี่มันสิได้รสชาติกว่ากันเนาะค่ะ ถ้าเราบ่ใส่กะทิเอาซะเลยมันก็สิบ่ได้รสชาตินะคะ คุณชายก็ยังเฮ็ดงานปอกๆแป๊กๆอยู่เนาะค่ะ อันเมียมาฮอดเรือนบ่แม่นหยังดอกค่ะ หาแต่แนวกินก่อนแม่นหยังดอก อันไปเฮ็ดงานบ่เคยเอาหยังอยู่หยังกินไปกินจักเทื่อ นะ มามามาบาดนี้ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งสิกินเหลือหรือสิกินเบิดบ่นี่ มีสองอย่างนะคะ หลายหรือน้อยเบิ่งเอาโลดมาเจ้า มาเฮามากินกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมามามา ถึงเวลาแล้วเนาะค่ะ มาเด้อจะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วยุโรปอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ ที่มาพ้อกันมื้อนี้เนาะมากินข้าวกันค่ะ หลังจากเลิกงานแล้วมุ้ยก็ฟ้าวนะคะฟ้าวมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเบิ่งหมู่เจ้าจักสิเห็นหยังแน่เนาะค่ะ อันที่แน่ๆเห็นผักก่อนแม่นบ่ค่ะ เนาะบ่ต้องถามหยังหลายนะคะ นี่คือน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาหยังน้ำยากะทิเครื่องกะเครื่องกะทิเครื่องปลานะคะ เครื่องกะทิเครื่องปลาใส่ขมิ้นนะคะ แซ่บแซ่บหมู่เจ้า อยากให้มากินนำกันนะคะ มามามา ว่าแล้วก็มามาค่ะ บ่ต้องถ่าหยังยัง บ่ต้องถ่าหยังเลยนะคะ เพราะว่าเบิ่งโอ้ยข่อยก็ย้านมันดีดตากับบ่แฮงพร้อมนะคะ มามาซิมน้ำก่อนเป็นหยังล่ะ เนาะ เบิ่งจักใหญ่จักหน่อยนะคะ ถาดหนึ่งคักๆนะคะ อืม พอดีพอดีพอดี ที่แรกข่อยยังว่ามันสิบ่พอดีเนาะ ฟ้าวมาแต่เฮ็ดงานนะคะฟ้าวไปซื้อผักซื้อมีมาเนาะค่ะ อันถ้าบ่สุภาพอันไหนนะคะก็ฟ้าวบอกกันเด้อจ้านะคะก็ขอโทษขออภัยก่อนล่วงหน้านะคะ คุณชายเลาเฮ็ดงานค่ะ ก็เลยยินเป็นพิเศษแหน่จักหน่อย แต่ว่าเลาก็ปล่อยให้เมียกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นรู้อยู่ว่าเราไปเฮ็ดงานมาเมื่อยนะคะ ผักเราก็มีสะระแหน่นะคะ ที่แน่ๆถั่วงอกก็มีแล้ว แล้วก็สลัดเนาะ แล้วก็เอ่อถั่วอันนี้นะคะ แล้วก็ถั่วถั่วฝอย มิตโลฟค่ะ ขาดบ่ได้ก็แฟงนอดนะคะ ถ้าห่อขนมปังไปก็เป็นแห้งๆเนาะค่ะ มันก็บ่คือกันกับกินอาหารบ้านเราแม่นบ่ค่ะ ก็เลยอดสาเอามากินอยู่เรือนล่ะ หลับตาพึบๆๆไปบ่แม่นหยังเดะ ย้านมันดีดตา <laughs> ป๊าดข้าวปุ้นวังพูดกิโลนี่คือว่าเขาใส่หลายคักอุบาทว์อุเบียหมู่เจ้า ความหิวเนาะ มันเฮ็ดให้ตาเราใหญ่กว่าอย่างอื่น ทุกอย่างสิน้อยเบิด บัดเวลากินได้สักครึ่งหนึ่งพู้นล่ะ เพิ่นจั่งสิรู้จักรักษา <laughs> รักไอ้ จั่งสิรู้จักว่าสภาพเจ้าของสิออกมาเป็นจั่งใดนะคะ อืมแซ่บๆเบิ่งลูกชิ้นปลาหมู่เจ้า อื้อหือ กระชายก็บ่แม่นกระชายสดนะคะ มีแต่กระชายช่องแข็ง เดี๋ยวสักพักอีเปิมมันสิลงเด้อบาดหมู่เจ้า ถ้าเป็นจั่งซี้น่ะ มันบ่รอดอีเปิมแน่นอน อืม เอาเข้าปากแล้วก็ยังบ่ยอมเข้าอีกนะคะ ยังอยากจะออกมาเบิ่งโลกอยู่เนาะ อืม แซ่บ หอมกระชายนะคะ กระชายข้อยใส่วังกูดสองร้อยกรัมแล้วมั้ง ถือว่าหลายพอสมควรนะ เพราะว่าเวลาตักลงไปมีแต่กระชายล้วนๆ แล้วปูพื้นแล้วเราก็เลย มาทากาวแลบนั่นนะคะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเกี่ยวกับพื้นกระเบื้องเนาะค่ะก็สิรู้จักว่าเฮ็ดอิหยังต่อเนาะ ยังดูสีขมิ้นหมู่เจ้า บ่ได้ตั๋วเดะนี่ อืม อืม ขอโทษขออภัยนะคะ บาดอีเปิมลงแล้วนะคะ ตะเกียบคู่ใจนะคะ อืม แซ่บอยู่เด้อมาจ่อง มันเว้าบ่ได้หลาย อีกอย่างหนึ่งมันหิวข้าว มื้อนี้ก็จัดเส้นแซมข้าวไป อื้อหือ เพิ่นบอกหมู่เขาเจ้าว่าสีสัน ไม่เผ็ดนะคะ เบิ่งทรงสิเริ่มมีซีดอีกแล้วล่ะข้อย อืม กินต่อนะคะ
Maar volgende week ga ik namiddag aan.
อืม
Uh, zou er niet moeten liggen ronken en daar in uw zetel van als ze niet bezig zijn.
อืม ลืมข้าวว่าเมียเฮ็ดคลิปนะคะ คุยนำเซยอยู่ นี่ละหมู่เจ้า อยู่แบบง่ายๆจั่งซี้ล่ะเฮ็ดงานไปได้ผู้เฮ็ดเวียกผู้เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานนะคะผู้กินก็กินอีหลีเพราะว่าซุข้อยกินข้าวอันบ่ได้ตรงกันเสมอไปนะคะเราเฮ็ดงานอยู่บ้านเราก็หากินสบายเนาะแต่ว่าผู้เมียไปเฮ็ดงานนอกบ้านก็ต้องท่าซะก่อนเนาะค่ะอืมลูกชิ้นปลาเหี่ยเลยมาจอบมางุ่มอืมแซ่บเด้อแซ่บอีหลีกะใส่ขุดกันกับส้อมเอาละมันเจ้า เวลามันเลยเลยข้อยสิค่อยๆกินไปนะคะเพราะว่ากินบุบบับบุบบับเดี๋ยวมันสิเป็นปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารเนาะค่ะจั่งใดก็ตามนะคะฝากไว้นำเด้อค่ะนะคะคลิปนี้ก็คลิปชวนกินนะคะชวนกินหยังชวนกินขนมจีนน้ำยานะคะน้ำยาอันน้ำยาไก่เนาะค่ะ <coughs> เครื่องปลาเครื่องกะทินะคะแซ่บใส่ขมิ้นหลายๆอืมบ่ต้องถามถึงใบมะกรูดลงนะคะเครื่องเคียงหอมๆเตะดังมองๆ ยังหลายเติบอยู่ก็จริงแต่ว่าจังหน่อยก็บ่แล้วนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้มื้อก็สิขอไปซ้ำนี่แหละค่ะนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินต่อนั่นคือว่า เอากันจั่งซี้แล้วก็ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ ฝากช่องสาวสว่างคนไกลบ้านไว้นำเด้อจ้ะนะคะ จังใดก็ตามเนาะอ่าช่องน้อยๆช่องนี้ก็อ่าพยายามเฮ็ดคลิปสร้างสรรค์ขึ้นมาเนาะค่ะ เพื่อให้เป็นการบันเทิง มาส่วนมื้อเจ้ากินข้าวคือเก่านี่แหละจ้านะคะ ไว้พ้อกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ